สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยค่ะใต้คลิปมีให้เช็คสำหรับคลิปนี้เป็นดวงความรักเดือนสิงหาคมในหัวข้อรักแท้รอชัดเจนนะคะเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนโสดที่มีคนแอบชอบหรือคุยอยู่แต่ยังไม่ได้ตกลงสถานะกันรอคอยความชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูจิตดูใจคุณหน่อยนะเดือนนี้นะคะชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้าง ชาวธาตุน้ำนะคะ รอคอยหรือ ต้องการใครสักคนหนึ่ง หรือนึกถึงคนที่อยู่ทางไกลเป็นรักทางไกลต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศต่างชาติไกลๆกันก็ได้ เป็นความรักที่สนิทสนมคุ้นเคยกันมานาน นะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่าคนรักเก่า หรือคนคุ้นเคยก่อนหน้านี้ นะคะกลับเข้ามาในชีวิตยัง ถวิลหาคิดถึงรอคอยรอการตัดสินใจกับคนคนนี้อยู่คุณเฝ้ามองเฝ้าแอบส่อง ความเป็นไปของเขาหรือเธอคนนี้อาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง คุณต้องการการหวนคืน การกลับมาเริ่มต้นใหม่การมาเติมเต็มกันใหม่ คุณแอบส่องแอบมองเขานะคะ คุณยังคิดถึงเขาคุณยังลืมเขาไม่ได้และคุณหวังให้เขากลับมาหรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้คุณอยู่ห่างไกลกัน คุณยังเฝ้ารอคำตอบว่าสักวันหนึ่งเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณมาเป็นคนรักที่ดีมาเป็นรักที่คุ้นเคยกลับมาคืนดีกันหรือก่อนหน้านี้อาจจะปละคารมกัน ไม่สบายใจต่อกันขุ่นเคืองใจกันคุณก็อยากแอบส่องแอบมองว่าเขาหายโกรธหรือยังจะกลับมาดีกันไหมยังไงคุณหวังการหวนคืนหรือการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คนคนนี้นะคะเขาหรือเธอคนนี้เนี่ย คิดยังไงเป็นยังไงกับคุณนะ เขาเจ็บปวดหัวใจแตกสลายมีโอกาสเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาทุกธาตุนะคะกระจัดกระจายกันมาแต่โดดเด่นที่ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนโดดเด่น คนคนนี้เจ็บปวด เสียใจเสียความรู้สึกหัวใจแตกสลายค่ะไม่มีชิ้นดี เฝ้าคิดคำนึงถึงเรื่องราวที่ผ่านมาคุณกับเขารู้สึกดีต่อกันมากแค่ไหน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างไร มีความทรงจำอย่างไร ในทุกรูปแบบทั้งทุกข์ทั้งสุข ทั้งตอนดีกันทั้งตอนขุ่นเคืองกันเฝ้าทบทวนคิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาทางออกเพื่อหาบทสรุปเพื่อจะกลับมาคืนดีกันกับคุณ ได้คืนดีกันนะคะและการคืนดีครั้งนี้จะเป็นความรัก ที่ลงตัวที่ชัดเจนเพราะคุณทั้งคู่ต่างก็รักกันต่างก็มีใจให้แก่กัน เหลือแต่ว่ามีสถานะและคนคนนี้ตัดสินใจได้แล้วว่า อยากจะเปิดเผยอยากที่จะกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้าใจกันผิดใจกันมีคำพูดคำพิมพ์ที่บั่นทอนทำร้ายจิตใจกันหรือท้ากันเลิก หรือไล่กันไป หรือบล็อกกันไปหรืออื่นใดก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คนมันรักกันนะคะไม่ว่าคุณว่าเขาก็แอบส่องแอบมองตอนนี้ในเดือนนี้นะคะสิงหาคม คนคนนี้ เข้าใจถึงความรู้สึกแล้วว่าการที่ ไม่มีคุณการที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนหรือการที่เขาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำไม่ว่าจะเป็นงานเป็นภารกิจการเรียนอะไรก็ได้หรือใช้เวลากับสิ่งนั้น เขาเข้าใจแล้วว่า คนเราสามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้มีความรักก็ได้เรียนก็ได้ไปควบคู่กันหรือทำงานก็ได้มีความรักก็ได้มันไม่จำเป็นต้องแยกเป็นประเภทว่า เรียนก็เรียนอย่างเดียวทำงานก็ทำงานอย่างเดียวมีความรักไม่ได้ความรักอย่าเพิ่งมีแต่ท้ายที่สุดคนที่เจ็บปวดหัวใจคือเขาและตอนนี้ เขาอยากกลับมาคืนดีกันกับคุณเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนและไม่มีใครรักเขาเท่าคุณและที่สำคัญเขาก็รู้ใจเขาว่าเขารักคุณมากเช่นกัน คนคนนี้มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะอาจจะเข้ามาผ่านการทำงานหรือเข้ามาด้วยผลประโยชน์แต่ท้ายที่สุดเขารู้แล้วว่า คนที่รักและรอเขาและซื่อสัตย์กับเขามีเพียงหนึ่งเดียวก็คือคุณคนคนนี้ธุรกิจการงานนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเดินทางโลจิสติกเดลิเวอรี่ ยานพาหนะทุกรูปแบบ อาจจะเป็นทางบกนะคะแล้วก็ธุรกิจการทำรีสอร์ทร้านอาหารการลงทุนการเป็นหุ้นส่วนก็ได้หุ้นส่วนร้านอาหารหรือทำร้านอาหารหรือเป็นเชฟหรือเป็นคนที่สนใจในเรื่องการทำอาหารชอบรับประทานหรือ ทานเก่งนะคะหรือเป็นนักชิมทั้งหลายทั้งปวง หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอผ่าตัด สถาบันหัวใจโรคหัวใจนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับการแพทย์การหมอการพยาบาลหรือทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง เป็นคนเกิดปีจอได้นะคะเกิดปีหมานี่แหละนะคะแล้วก็เป็นคนรักเด็กรักน้องหมาน้องแมวเป็นคนใจดีเป็นคนเกิดปีมะเมียได้ก็คือปีม้านะคะ คือตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วเขากำลังจัดสรร วางแผนอันดีงามเพื่อมาคืนดีมาง้อคุณมาแสดงความรักความดีกับคุณคนเรานะคะ ถ้าหากมันมีใจให้กันมันมีความรักอยู่ในหัวใจต่อให้ที่ผ่านมายังไม่มีสถานะยังไม่มีความเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนหวนคืน มาเริ่มต้นและมาแสดงความชัดเจนต่อกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วคนคนนี้นะคะ จะแสดงออกกับคุณยังไงจะมาง้อยังไงจะวางแผนทำอะไร โอ้ที่ผ่านมาหัวใจแตกสลายมันไม่ใช่แค่คุณเจ็บมันไม่ใช่แค่คุณอดทนหรือคุณเครียดอยู่คนเดียวนะ บางทีคุณไม่อยากจะพูดอะไรแรงๆแต่มันเหมือนสุดเหมือนกันแล้วในความรู้สึกอะ คุณเคยตัดขาดคนคนนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว แต่ท้ายที่สุดหัวใจคุณมันก็เรียกร้องเนาะไปส่องไปมอง คนคนนี้นะคะที่ผ่านมาเขาทำให้คุณต้องรอคอย เขาแขวนความสัมพันธ์ไว้นะคะอย่างยาวนาน ทั้งเจ็บปวดคุณเป็นคนเจ็บปวดเขาเองก็เจ็บปวดนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเป็นไปได้ไหมว่าตัวเขาเองอ่ะมันมีในเรื่องของ ครอบครัวนะคะมีบทบาทในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คำว่าครอบครัวในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น คนในชีวิตอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่สังคมคาดหวัง หรือคาดหวังในเรื่องของการมีคู่การทำภารกิจเป็นความหวังของครอบครัวหรืออีกเคสหนึ่งคนคนนี้ยังติดอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังเคลียร์ไม่ได้ต้องอยู่กันไปด้วยหน้าที่อยู่กันไปด้วยความคาดหวังของผู้ใหญ่อยู่กันไปด้วยความคาดหวังของสังคมนะคะ แต่ถึงเวลาแล้วนะคะไม่น่าจะเกินเดือนกันยานะ กันยานะคะ คนคนนี้นะคะ จะเลือกชีวิตของเขาเองตอนนี้เขารู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาอยากมีความรักแบบไหนมีครอบครัวแบบไหนแต่ที่ผ่านมาน่ะการที่คุณเห็นเขาไม่ให้สถานะกับคุณไม่ใช่ว่าเขาไม่ทุกข์นะคะ มันไม่ใช่แค่คุณทุกข์นะเขาก็ทุกข์ค่ะ เขาเองอยากหลุดพ้นนะคะจากสิ่งที่ไม่ใช่จากคนที่ไม่ใช่ หรือจากความคาดหวังจากคนอื่นๆ เขาใช้ชีวิตบนความคาดหวังของคนอื่น เขาไม่สามารถใช้ชีวิตในความต้องการของตัวเองแต่นับจากนี้ไปเขาจะพยายามปลุกใจ และจะไม่ท้อนะคะคนคนนี้คิดมากคิดหลายตลบ จะพยายามใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการและสบายใจนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์มองดูว่าเขายังคงพยายามที่จะเข้ามา กลับเข้ามามาขอคืนดีเพราะเขารักคุณเหมือนครอบครัว เขาก็ไม่สามารถจะเสียคุณไปได้ในการที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหรือยังไม่มีสถานะหรือขุ่นเคืองใจกันในทุกๆประการคนคนนี้ตื่นรู้ในทุกๆครั้ง ยิ่งนานวันยิ่งทะเลาะกันแต่อาจารย์ไม่ได้แนะนำให้ไปทะเลาะเพื่อการตื่นรู้นะคะ นะไม่ใช่ว่าฟังไปปุ๊บไปชวนทะเลาะดีกว่ามันจะได้ตื่นรู้เยอะๆสัก10 ครั้งเนี่ยไม่ใช่ คนคนนี้เจ็บปวดในความที่เขาตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้เขากำลังคิดนะ ทุกการที่เขากำลังจะมีจุดยืนหรือตัดสินใจหรือทำเพื่อคุณเนี่ย มันก็จะมีอะไรเป็นลางสังหรณ์หรือสิ่งมาเตือนว่าหายนะรออยู่ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นหายนะหรือมหันตภัยแต่หมายความว่าชีวิตของเขาเนี่ย มันแขวนอยู่ความคาดหวังของสังคมหรือครอบครัว นะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าความในใจของคนคนนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณหรือคนคนนี้เขาอาจจะมีลูกนะคะยังรอตกลงเรื่องลูกเรื่องพันธะ ข้อตกลงผูกมัดอะไรบางอย่างนะคะแต่คนคนนี้ตื่นรู้แล้วนะ แค่กังวลกำลังคิดอยู่ในช่วงห้วงกังวลมากๆนะคะเพราะการตัดสินใจบางอย่าง มันอาศัยทุกปัจจัยเนาะ เขาเหนื่อยมากนะคะกับความสัมพันธ์ตรงนี้เขาอยากตอบแทนคุณเขาอยากคืนสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆหรืออยาก support คุณบ้าง ที่ผ่านมาเขาเป็นผู้รับจากคุณมามาก นะคะคุณอยู่เคียงข้างเขาคุณเข้าใจเขาคุณอดทนรอ ทั้งอดทนรอทั้งอารมณ์ดีอดทนรอทั้งโมโหมันหลายอย่างหลายรสชาติมากนะคะ ตอนนี้นะคะเขาอยู่ในสภาวะที่พยายามนิ่ง เขาอยากให้คุณรอเขาก่อน ตัวเขาเองนะคะมีความซีเรียสมีความจริงจัง นะคะตัวเขาเองยังไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แต่เขารู้ใจตัวเองว่าความรู้สึกที่เขามีนะเขาประคับประคองและโอบอุ้มไว้อะทั้งหัวใจมันมีแต่คุณไม่ว่าคุณจะเห็นเขา เป็นยังไงก็ตามคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้รักคุณคุณอาจจะคิดว่าเขาอะ เลือกคนอื่นคุณอาจจะคิดว่าเขา ปล่อยให้คุณอ้างว้างแต่ท้ายที่สุดคนคนนี้ยิ่งนานวัน ความมั่นคงความเข้มแข็งในจิตใจหรือความมั่นใจในตัวเองมันเริ่มมากขึ้นอาจจะได้รับกำลังใจจากคุณอาจจะได้รับ ความรัก ที่ทั้งหวานชื่นและขมขื่นจากคุณที่คุณอดทนกับเขาอะค่ะ มันทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าความรักจริงๆมันเป็นยังไง ความรักที่มันเกิดขึ้นจากหัวใจของคนสองคนไม่ใช่ความรักที่เกิดจาก ความคาดหวังของสังคมหรือคนใกล้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นความในใจเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณรอนิดหนึ่งตัวเขาเองไม่ได้นิ่งนอนใจ สิ่งใดที่เขาทำเพื่อคุณตอบแทนคุณเมตตากับคุณได้ เขาก็จะทำบางคนบางท่านคนคนนี้อาจจะ support คุณในเรื่องของเงินทองหรือคุณ support เขาก็ได้อาจจะสลับกันแต่คนคนนี้ไม่เคยลืมนะคะสิ่งใดที่คุณหยิบยื่นให้กับเขาเขาไม่เคยลืม นะคะยิ่งคุณแสดงความรักกับเขามากเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกผิดกับการที่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า คนคนนี้นะคะจะตอบแทนคุณจะเกื้อกูลคุณยังไงในเดือนนี้เอาเท่าที่เขาไหวนะเอาเดือนนี้ก่อนนะ ความสัมพันธ์ของคุณอะลืมบอกไปตั้งแต่พฤษภามานี่ก็งอนแง่นกระท่อนกระแท่นกันอยู่พอสมควร คนคนนี้จะตั้งต้นใหม่ถ้าเขาเป็นคนทางไกลนะคะ ถ้าเป็นคนทางไกลต่างถิ่นแดนไกลคนคนนี้กำลัง ตั้งจิตตั้งใจวางแผนว่าจะเดินทางมาหาคุณโอเคละมันอาจจะมีสิ่งที่รบกวน คนรอบข้างสังคมการงานปัจจัยอื่นใด นะแต่คนคนนี้นะคะ จะหันหลังให้กับทุกอย่างเพื่อเดินหน้ามาหาคุณ หันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ส่งเสริมไม่ทำให้เขาสบายใจคุณคือความสุขคุณคือความรักนะคะ จะพยายาม อยู่เหนือ ไม่รู้ว่าเรียกอยู่เหนือดวงหรืออยู่เหนือกรรมเนาะน่าจะอยู่เหนือวิบากกรรมเพราะที่ผ่านมาไม่มีความสุขเขาจะพยายามหลุดพ้น เพื่อให้ตัวเองนั้นได้ยืนหยัด ทำตามหัวใจ โชคชะตาพรหมลิขิต ในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขา คนคนนี้จะทำให้บุพเพสันนิวาสเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งเนี่ยในเรื่องของดวงเขาก็อาจจะมีขีดเส้นไว้ไกด์ไว้นะคะแต่ท้ายที่สุดมันอยู่ที่พฤติกรรมของมนุษย์ ถ้าเรารู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนพฤติกรรมวิบากกรรมก็เปลี่ยนกรรมดีก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนอยู่ที่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนคนคนนี้ตั้งใจจะหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆแล้วหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ใช่เพื่อมุ่งหน้ามาหาคุณ จะพยายามดึงตัวเองให้อยู่ในจุดที่มั่นคงและสูงสุด ของความคิดของการตัดสินใจนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูข้อควรระวังหน่อยนะคะควรระวังอะไรในเดือนนี้ หันหน้าพูดคุยกันดีๆค่อยๆคุยหรือบางคนบางท่านที่ขุ่นเคืองใจกันอาจจะมีตัวกลางพ่อสื่อแม่ชัก นะคะตัวแทนนายหน้า นะคะมาเจรจาให้แต่ดูแล้วถ้าพูดจากันดีๆในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้นหรือมีการบล็อกกันหรือมีการขุ่นเคืองใจกันแล้วมาง้อขอคืนดีกัน ก็จะมีการได้ เข้าใจกันให้อภัยกันพยายามพูดคุยในเรื่องของคุณสองคนเท่านั้นอย่าพาดพิงถึงบุคคลที่3 4 5 6หรือครอบครัวของทั้งสองฝั่งให้โลกนี้มีแต่คุณสองคนปรับความเข้าใจกันรักกันคุณทั้งคู่รักกันมากนะคะกรณีถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะ แล้ว อาจจะเป็น single mom single dad ก็ได้คุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะสมหวังตกถ้าได้อยู่ด้วยกันถ้ารักกันถ้าเปิดใจคุยกันไม่ปิดบังหรือไม่ชวนกันทะเลาะคุณทั้งคู่จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่นลูกๆก็จะมีความสุขหรือถ้ามีลูกด้วยกัน ใหม่ก็จะมีความสุขนะคะ ข้อควรระวังอาจารย์ว่าดวงของคุณมันกำลังเปิด ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะเจออะไรมาก็ตามคนคนนี้จะมาง้อขอคืนดีและให้สถานะกับคุณเป็นที่ยอมรับเขาอยากให้คุณเป็นที่ยอมรับ เหมือนที่เขามีเพื่อให้คุณมีไม่ใช่ว่าคุณเป็นที่ไม่เป็นที่ยอมรับนะคุณก็ดีในสังคมของคุณในแบบของคุณแต่เขาต้องการให้คุณสบายใจและมั่นใจแล้วเชื่อใจว่าเขาทำได้จริงคนคนนี้คิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลา จะทำยังไงจะเอายังไงดีเพราะฉะนั้นตัวคุณเองน่ะนะคะสิ่งหนึ่งที่ควรทำ และพึงระวังก็คืออย่า negative อย่า toxic อย่าดราม่า อย่าร้องไห้เยอะอย่าพร่ำเพ้อพรรณนาพูดไปเรื่อยพิมพ์ไปเรื่อยไม่เอา เป็นตัวเองในด้านดีแม้ว่าเราจะรู้สึกแย่แค่ไหนก็ตามสิ่งเหล่านี้ค่ะมันต้องยกระดับตัวเองถ้าเรา toxic เราก็ได้ความ toxic หรือเขาเองอาจจะไม่เข้าใจแต่คนคนนี้มีความรักต่อคุณอยากเปิดเผยอยากชัดเจนในความสัมพันธ์อย่างถูกต้อง นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต้องพึงระวังก็คืออย่า คิดว่า ยังไงดีเดี๋ยวอธิบายก่อน อย่าคิดดีอย่างเดียวแต่จงพูดดีทำดีด้วยบางทีคุณคิดตั้งต้นมาดีคิดดีว่าจะให้อภัยจะคุยกันดีๆพอไปเจอหน้ากันปุ๊บ ฮอร์โมนปั่นป่วนขึ้นลงไอ้ที่เตรียมไว้ไอ้ที่ตั้งใจไว้ ไม่ใช่สคริปต์นะคุณตั้งใจดีนั่นแหละ จะพูดกันดีๆกลายเป็นว่าพูดไปทางอื่นไม่ได้ ตั้งใจแบบไหนทำแบบนั้นทุกอย่างจะออกมาดีระวังความคิดที่มันเหมือนเข้ามาหลอนเข้ามาสิงให้คุณเศร้าหมองขัดขวางความสุขความจริงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ จริงอยู่แหละว่าชีวิตเรามันมีทั้งด้านดี ด้านไม่ดี แต่ถ้าเรายึดถือแต่ด้านไม่ดีมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีแล้วสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเป็นจริงตามจินตภาพตาม การดึงดูดของเรานะคะเราคิดตามจริงค่ะไม่ใช่คิดดีจนเกินไปโลกสวยไม่ใช่คิดร้ายจนไม่เห็นความดีเลยแต่จงคิดด้านจริงว่าตอนนี้รู้เท่าทันความคิดอ่ะตอนนี้ทำไมเรารู้สึกหงุดหงิดเขาทำไมเราโกรธเขามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงรู้สึกแย่ต้องหาคำตอบตัวเองให้ได้ถ้าคุณตอบได้คุณหลุดพ้นคุณรู้เท่าทันคุณจะอยู่เหนือดราม่าอยู่เหนือ toxic อยู่เหนือมารที่อยู่ในใจมนุษย์ทุกคนมีทั้งนางฟ้าและซาตานอยู่ในตัวเองอยู่ที่ว่าด้านไหนมันเยอะกว่ากันนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วคนคนนี้นะคะ คิดจะเกื้อกูลหรือทำอะไรให้กับคุณในเดือนนี้ที่จะมาคืนดีเนี่ย คนคนนี้ตื่นรู้แล้วนะคะคุณคือแรงบันดาลใจ คุณคือสิ่งที่เขาอยู่ในความคิดในจิตวิญญาณคนคนนี้ตื่นรู้เรื่องคุณเขาอาจจะไปอธิษฐาน ไปขอพรคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เชื่อในพรหมลิขิตอย่างที่อาจารย์พูดนั่นแหละ อยากให้โชคชะตาทำงานไปอธิษฐานจิตขอพรขอให้สมหวัง ขอให้ ถ้าหากว่าขุ่นเคืองใจกันโกรธกันหรือตัดขาดกันไปหรือขับไล่ไสส่งกันไปหรือบล็อกกันเนี่ย ความรู้สึกของเขาที่จมดิ่งหรือความรู้สึกของคุณที่จมดิ่งและไม่เข้าใจนะขอให้ได้คืนดีกันขอให้ได้ฟื้นคืนชีพในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งคนคนนี้อาจจะเกิดวันจันทร์เป็นชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนได้นะคะ คนคนนี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ปรับจูนหากันใหม่แม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะน้อยใจกันขุ่นเคืองใจกันไม่เข้าใจกัน เสียใจเสียความรู้สึกต่อกันคนคนนี้จะขอกลับเข้ามา มาปรับจูนมาขอโทษมาขอโอกาสมาแสดงความดีต่อกันหรือมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือเกื้อกูลกันเท่าที่จะทำได้ อาจารย์ขอดูว่าในท้ายที่สุดนะคะสิ่งที่เขาจะทำได้มากกว่านี้ เขาเฝ้ารอเวลารอโอกาสนะคะในใจของเขามีแต่คุณ เขาอยากมีอนาคตกับคุณค่ะรอโอกาสรอจังหวะอาจารย์ว่า ความเป็นไปได้ถ้าหากว่าเขายังติดขัดในพันธะพันธนาการหรือ ญาติพี่น้องครอบครัวอื่นใดก็ตามเนี่ยภายใน3 เดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะ แต่สิงหาเนี่ยอาจารย์ว่าทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนได้ดีขึ้น อย่างช้าที่สุดอาจจะเป็นธันวาที่ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น แต่ในเดือนนี้อาจารย์เชื่อว่าเขาตื่นรู้แล้วเขาจะพยายามคือบางอย่างในตัวเขาเองอะเข้าใจแล้วว่าเขาอาจจะโดน ปัจจัยภายนอกที่เหนือการควบคุมไม่ว่าจะเป็นงานระยะทาง ความต่างจากคุณหรือความไม่เข้าใจก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องตัวบุคคลแต่คนคนนี้นะคะจะพยายามกอบกู้ กำลังใจ ที่มี บวกกับความรักในหัวใจที่มีคุณมาตลอดเนี่ยมาเริ่มต้นกับคุณมามอบ ความรัก ความมั่นใจ ความมั่นคง มันอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสไหม ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีปัญหาเยอะ ปัญหาของเขาอาจจะเป็นบริวารรอบตัว มันทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้แสดงความรักความดีกับคุณมากพอ แต่เขาจะพยายามเริ่มต้นและชัดเจนกับคุณ ภายใน3เดือนนี้ค่ะ หรือภายในธันวานี่แหละนะคะ เป็นอย่างช้า หรือบางคนบางท่านก็ดีหน่อย สิงหานี่แหละค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น แผลของพวกคุณอะ แผลทางอารมณ์คำพูด อาจจะร้ายแรงหรือเกิดมาตั้งแต่เมษาพฤษภาแล้ว มันปะทุมาเรื่อยๆนะคะ มันจ้วงแทงกันมาเรื่อยๆด้วยคำพูดด้วยอารมณ์ หรือความเหนื่อยหน่ายที่มันไม่ได้ดังใจ แต่นับจากนี้ไปมันจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าตัวคุณเองควรทำอย่างไร ตัวคุณเองน่ะนะคะ มันสับสนไปหมดแล้ว มันไม่รู้จะทำยังไง มันมีแต่ความกังวล ความสับสนนะคะ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย มันใช่คู่กันไหม มันเหมือนมีวิบากกรรม ทำไมมันยุ่งยาก มันซับซ้อน มันเหนื่อยล้า มันโดนแทรกแซง มันเหมือนโดนกลั่นแกล้งมาตลอดนะคะ มันทำให้คุณอ่ะจากคนที่ปกติดีๆ กลายเป็นคนปรี๊ดแตกได้ง่าย อารมณ์ขึ้นได้ง่าย เหมือนโดนปลุกปีศาจ เหมือนคนอารมณ์ขึ้นลง ไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เลย แต่อาจารย์ขอแนะนำว่าในเดือนนี้ขอให้คุณรู้เท่าทัน และควบคุมให้ได้ พยายาม มั่นคงในความรู้สึก จริงอยู่ว่าใจอาจจะคิดหลายอย่าง แต่ปากหรือมือไม่จำเป็นต้องพิมพ์ต้องพูดอะไรให้มันแย่ไปกว่าเดิม นึกออกไหมคะ พยายามนะคะ อย่ากังวลมากไปกว่านี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนมันรอเวลา คนคนนี้มีความพยายามไหม มี แต่คุณอาจจะมองเห็นไม่ครบทั้งหมด เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเขาเอง ให้คุณรอ รอแล้วได้อะไร รออยู่นั่นแหละ คนคนนี้นะคะ กำลังจะมีข่าวดี เรื่องราวดีๆมาให้กับคุณ มันอาจจะไม่ใช่ข่าวดีใหญ่ๆที่มหัศจรรย์ปาฏิหาริย์นะ แต่จะเป็นข่าวดีที่มองเห็นอนาคตและความเป็นจริงและจะค่อยๆดีขึ้น มันอยู่ที่ว่าคุณไหวที่จะรอ ไหวที่จะเข้าใจหรือเปล่า หรือถ้าตัวคุณเองไม่ไหวคุณก็เอาตัวเองออกมา ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันรู้สึกจะเข้าสู่ภาวะ ซึมเศร้าแล้ว อย่าให้ตัวเองถึงขั้นกับป่วย กายป่วยใจควบคู่กันไปไม่ได้นะคะ คุณต้องเอาตัวเองออกมานะคะ ไปทำงาน ไปทำเงิน ไปทำหลายอย่างที่คุณรักคุณชอบ อย่ามานั่งรอเขาอย่างเดียวนะเดี๋ยวอาจารย์ขอดู ผลลัพธ์ภาพรวมในเดือนนี้หน่อยซิว่าผลลัพธ์ในเดือนนี้จะออกมาเป็นแบบไหน เขายังรักคุณอยู่ ถ้าอยู่คนละที่ หรืออยู่ใกล้ไกลก็ตามจะมาหามามอบความรัก มาแสดงความรักคนคนนี้รอเวลา เตรียมการที่จะได้สมหวัง ได้เริ่มต้นได้ชัดเจนกับคุณ คนคนนี้มีความพยายาม มีไฟแห่งของนักสู้มากขึ้นแล้ว จะไขว่คว้าความชัดเจนนี้มาให้คุณให้ได้ นะคะ Take action แล้วค่ะ Take action แล้วทำอยู่ ทำต่อไปนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ มีโอกาสสำเร็จสมหวังค่ะ แต่ต้องใช้เวลาและรอหน่อย ความเป็นไปได้ในเดือนนี้เขามีแรงขับเคลื่อน หรือเขาวางตัววาง ตอนวางเป้าหมาย ลงมือทำตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว เพราะตอนนี้ที่อาจารย์ดูอยู่เนี่ย เป็นเดือนกรกฎาในการปล่อยคลิปเนาะ แล้วก็ทำ แต่เราทำนายสิงหานั่นหมายความว่าคุณกับเขาจะเริ่มต้นกันใหม่ คุณกับเขาไม่เคยหมด passion ต่อกัน ต่อให้เคยถกเถียงกัน อดทนกัน ขุ่นเคืองใจกันอะไรก็ตาม ไม่แคล้วกันค่ะ คนคนนี้ จะยังรัก จะยังมอบความรักให้กับคุณ อาจจะดูกระท่อนกระแท่นบ้าง ไม่ได้ smooth เหมือนคนอื่นคู่อื่น แต่ท้ายที่สุดทุกอย่าง ถ้าได้เริ่มต้นแล้ว ทุกอย่างจะออกมาดี จะเป็นจริงได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ ในเดือนนี้อาจจะต้องใช้ความอดทน ถ้าคุณยังต้องการที่จะไปต่อกับคนคนนี้หรือให้อภัยกัน แต่มีการกลับมาคืนดี กลับมา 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 อาจจะช้าเร็วนิดหน่อย บวกลบแล้วแต่คู่ มันเกิดการตื่นรู้ค่ะ ทางจิตวิญญาณทั้งคุณและเขา คุณทั้งคู่รู้สึกดีต่อกัน มีโทรจิตส่งถึงกัน ถ้าคุณรู้สึกนอนไม่หลับ ร้อนรุ่มกระวนกระวายอึดอัด ตื่นกลางดึก เขาก็คิดถึงคุณ บางทีอาจจะต้องบอกกันนะว่านอนให้หลับเถอะ ถ้าเธอไม่หลับฉันก็ไม่หลับอะไรเงี้ย ทั้งคู่นะคะ เนี่ยค่ะ ขอให้คุณแสดงออกอย่างดีงาม อย่าไป ถกเถียงทะเลาะรุนแรง หรืออะไรก็ตามที่มันทำร้ายจิตใจ บาดจิตบาดใจกัน ทั้งการพิมพ์การพูด การที่เราพูดจาพูดดีทำดีมันคือการเคารพตัวเอง เคารพซึ่งกันและกัน นะคะ มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเรา พยายามอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองให้มีความสุขสบายใจ รอแบบไม่รอ พยายามแบบไม่ต้องพยายามค่ะ ชีวิตเราเราจัดสรร ชีวิตเขาให้เขาจัดการเองนะคะ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะลงตัว มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปยื้อไปแย่ง ไปแข่งไปขัน ไปข่มเหงให้ได้มา แต่เราจงทำตัวเราให้มีคุณค่า เมื่อฝ่ายนั้นเขาหมดกรรมต่อกัน แล้วตัวคุณเองอยู่ในจุดที่ดีงามสง่างาม เดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีการมาหา มานัดทานข้าว มาขอโทษ มานัดออกเดท ยังไงก็ได้กลับมาหากันคืนดีกัน บางคนบางท่านอาจจะเป็นเดือนนี้ บางคนบางท่านอาจจะเป็นเดือนถัดไป นะคะ มันอาจจะเวลาอาจจะบวกลบเนาะ บวกไปข้างหน้า เพราะแต้มบุญหรืออาการของแต่ละท่านเนี่ย เบาหนักไม่เท่ากัน ถ้าสาดไฟใส่กันนะคะ รุนแรงพ่นไฟใส่กันอาจจะต้องเยียวยากันพอสมควรนะคะ ถ้ามันอยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้พูดอะไรทำอะไรกันไว้นะคะ เดี๋ยวความสุขความสมหวังกำลังจะบังเกิดนะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ลงตัวถึงนั่นแสดงว่ายังไม่ใช่เวลาแต่ท้ายที่สุดความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังความชัดเจนกำลังรออยู่คนคนนี้กำลังหาทางออกทำในสิ่งที่ดี เพื่อให้เปิดเผยความชัดเจนกับคุณเขารู้ว่าคุณเจ็บเขารู้ว่าคุณทุกข์เขาเองก็ทุกข์ไม่ได้ต่างจากคุณ บางอย่างมันต้องใช้เวลาและรอเวลานะคะอยู่ที่ว่าคุณจะรอไหมนะคะ คนคนนี้ไม่เคยหยุดรักคุณ ไม่เคยหยุดคิดถึงคุณ และไม่เคยหยุดพยายาม เหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะ ที่ไม่เคยหยุดรอ คุณยังรออยู่ ไม่ว่านานแค่ไหน อาจารย์เชื่อว่าคุณยังรอ บางคนบางท่านก็ดีหน่อยเนาะ ปรับจิตปรับใจ ปรับ energy ได้ก็รอด้วยความสงบจิตสงบใจ แต่ชาวธาตุน้ำบางคนบางท่าน ก็รอด้วยความคาดหวัง หรือก่อนหน้านี้อาจจะเจ็บปวดแล้วก็เศร้าหมองหรือขุ่นเคืองใจ แต่ในท้ายที่สุดอาจารย์อยากให้คุณน่ะนะคะ อย่าทำให้ตัวเองทุกข์ไปกว่านี้ อย่าร้องไห้ให้มากไปกว่านี้ถ้าอยากร้องร้องไป ลองให้เสร็จให้จบแล้วเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง เราต้องรักตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆ รักตัวเองให้พอดี รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ และทำในสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และเดี๋ยวความรักความดี จะตอบแทนคุณ คนคนนี้มีใจมีความรัก มีความห่วงใยในตัวคุณ บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่เห็นทำอะไร ถามอะไรก็ไม่เห็นตอบได้ ถามว่าคืบหน้าไปถึงไหนก็ไม่เห็นคืบหน้าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันรอเวลาที่เหมาะสม ถูกต้องชอบธรรม ไม่ได้หมายความว่าต้องไปยื้อไปแย่งอย่างที่พูดไปข้างต้น แต่หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อะไรที่มันใช่เดี๋ยวมันใช่ ทุกอย่างมันจะต้องมีการแก้ปัญหา ในเวลาที่เหมาะสมคู่ควรคู่ของคุณนะคะ ถ้าได้ลงเอยกัน ได้สมหวังกันนะคะ จะเป็นอะไรที่ สบายใจมีความสุข มีเคมีตรงกัน มีความอุดมสมบูรณ์ส่งเสริมกันทั้งในเรื่องของภายในและภายนอก ภายในคือเรื่องของจิตใจ ถ้าภายนอกก็เป็นในเรื่องของการ ใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นที่พักพิงของกันและกัน คนคนนี้อยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาเข้าถึงความคิดของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง มีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรหยุดคือการเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนใจดีมีเมตตาทำต่อไป แต่ไม่ได้หมายความว่าฝืนหรือเบียดเบียนตัวเองนะคะ แต่จงดึงด้านดีตัวเองมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุน้ำอาจารย์เป็นกำลังใจให้ถึงแม้ว่าวันนี้เวลานี้บางคนบางท่านอาจจะได้ข่าวดีบ้างแล้วนะคะ เห็นหนทางของความชัดเจนบ้างแล้ว บางคนบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่รอ อย่างที่อาจารย์พูดค่ะ รอแบบไม่รอ พยายามแบบไม่พยายาม มีความสุขกับตัวเองไปเรื่อยๆ คนเราควรจะมีความสุขในทุกๆเหตุการณ์นะคะ มีความสุขแบบพอดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังเป็นทุกข์จนเกินไป เดี๋ยวทุกอย่างจะออกมาดีค่ะ เดี๋ยวเขามาง้อมาขอคืนดี มามอบความรัก มามอบสิ่งดีๆ มามอบความอุดมสมบูรณ์ มามอบความชัดเจนให้ เป็นกำลังใจให้นะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์ กดกระดิ่งมาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่าน บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูได้ชมนะคะ ในท้ายที่สุดขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงาม ในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการ งานอันเดียนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจนับแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปัง โชคดีกันทุกท่าน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ